ก็ขอกราบสวัสดีนะครับมาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนนะครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับดังนั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับผมแต่ก่อนอื่นครับฝากกันนะครับช่วยกันครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ โอเคครับไปอัปเดตราคาเหรียญกันสักนิดนึงครับสำหรับราคาเหรียญบิตคอยน์วันนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 51,000 นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณ 4,090 นะครับBNB อยู่ที่ประมาณ 543 นะครับแล้วก็ Solana อยู่ที่ 187 นะครับในขณะที่ Cardano นะครับอยู่ที่ 1.44 นะครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปดูข่าวกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าข่าวแรกนะครับก็เป็นยก เช่นเดิมครับทุกวันผมจะนำการวิเคราะห์กราฟของ TechDev เนี่ยมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังเพราะผมเชื่อว่า เขาเป็นแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างน่าเชื่อถือได้เนาะ ก็ทาง TechDev นะก็ได้ทำการเอา cycle นะครับมาให้เราดูนะครับ cycle ครั้ง1 cycle ครั้งที่2 cycle ครั้งที่3นะครับโดยมีการลากฟิโบนัชชีนะครับเราก็เห็นได้ว่า ลักษณะราคาปัจจุบันนะครับ cycle เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ cycle 2 cycle 3นะครับ ลงมาแตะฟิโบนัชชีที่ 1.472 นะครับแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าในอนาคตมันจะต้องขึ้นไปแตะฟิโบนัชชีที่ 2.272 ซึ่งราคาที่เขาคาดการณ์ไปถึงประมาณ 200,000 เลยทีเดียวนะครับส่วนระยะเวลาผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีหรือว่าอาจจะไป ถึงปีหน้าเลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็เป็นชาร์ต ที่ตั้งแต่ปี 2011 เลยเนาะ ซึ่งกว่ามันจะไป 200,000 อาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีในอนาคตนะครับซึ่งมันจะไปได้แน่นอนครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โอเคครับ ไปข่าวต่อไปครับเป็นข่าวไปก็เป็นข่าวเกี่ยวกับสาวกของ เหรียญ COTI นะครับ COTI COTI นะครับได้มีการเป็น partner ระหว่างทางของ ADA นะครับ D7 กับ ADA Swap นะครับร่วมมือกันนะครับในการ เป็นพันธมิตร แล้วก็ในการเชื่อมนะครับระบบนิเวศการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่ม DEX เข้าไปในตัวของ ทาง D7 แล้วก็ทาง COTI นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้า COTI นะครับก็อาจจะส่งผลต่อ เหรียญพ่อเหรียญแม่อย่าง ADA ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกข้อมูลเป็นอีกฉากหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูนี่ก็เป็นแผนงานนะครับของทาง COTI นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า partner ต่างๆนะครับที่มาร่วมกับทาง COTI เราก็เห็นมีทั้ง Cardano นะครับมี Fantom มี Chainlink มี Celsius หรือว่ามีอะไรอีกมากมายรวมถึง SundaeSwap ด้วยนะครับโดยในเนื้อหาเขาก็ได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการฉลองให้กับ COTI นะครับก็จะมีการเปิดตัวนะครับ Mainnet 2.0 นะครับ Mainnet 2.0 ที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงามบน COTI Network นะครับทุกคนก็ลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะว่า ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ COTI ได้ทำอะไรมาบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นนะผมไปวิเคราะห์ราคาเหรียญ Bitcoin ให้สักนิดนึงเนาะลืมไปเลย โอเคสำหรับเจ้าเหรียญ Bitcoin นะครับ เป็นอย่างที่ผมพูดเสมอครับว่าถ้าใครดูที่ผมวิเคราะห์เนาะย่อมาไม่หลุดเด้งขึ้นต่อยืนบนเส้น 51,000 ได้ไหม 50,500 ยืนได้ไหม ยืนได้อาจจะ sideway เพื่อรอเส้น EMA 20 50 แล้วก็ EMA 100 ตัดกันขึ้นพอไอ้เจ้าเส้น EMA ไอ้พวกเนี้ยมันตัดกันขึ้นน่ะโอ้โห 60,000 นี่ 70,000 นี่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับก็ส่วนตัวตอนนี้ครับก็มันน่าจะ sideway ครับ sideway ไปสักพักหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณนี้แหละ 50,000 51,500 ถึง 50,500 หรือว่าถ้ามันมีย่อหนักก็ไม่น่าจะหลุดต่ำกว่า 50,000 ละเลขกลมๆนะครับประมาณ 50,000 แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปต่อนะครับอาจจะ sideway รอเส้น EMA เนาะส่วนราคาเป้านะครับตอนนี้ก็ถ้าอยากให้มั่นใจต้องขึ้นมากกว่า high เดิมตรงนี้ ก็คือ ให้ขึ้นมายืนบนเนี่ย 52,000 ถึง 52,500 ให้ได้ก่อน พอยืนได้ปั๊บโอ้โหอนาคตสดใสอ่ะเป้าต่อไปคือเส้นนี้เนี่ย 54,000 นะครับ 55,000 แล้วก็ 59,000 ตามลำดับนะครับสำหรับราคา Bitcoin เนาะ ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับราคาไทยก็ให้ดูราคาเอาราคาเนี่ยอันนี้ไปคูณประมาณ 33.5 แล้วกันเนาะโดยประมาณนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวสำหรับแฟนๆ XRP นะครับโดย CEO เขาได้ออกมากล่าวว่าครับในปีที่ผ่านมานะครับ ทาง XRP ยังคงมีการพัฒนาและมีความแข็งแกร่งในปีที่ผ่านมาแข็งแกร่งถึงแข็งแกร่งมากที่สุดในปีที่ผ่านมานะครับแม้จะมีการฟ้องร้องจากกลต.หรือทาง SEC นั่นเองนะครับก็ เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ให้ทำการยืนยันนะว่าแม้แต่กลต.จะร้องแต่ XRP ยังมีการนำธุรกรรมแล้วก็มีการประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นปีเขาให้เป็น ปีที่ แข็งแกร่ง ปีนึงก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ XRP ก็ลองไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็ CEO ออกมาพูดเองเลยนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวต่อไปที่อยากให้ทุกคนโฟกัส ในข่าวประจำวันนี้เลยนะครับล่าสุดนะครับทาง Binance นะครับได้ทำการ list นะครับ list 2เหรียญขึ้นมาคือเหรียญแรกคือเหรียญ Spell นะครับ SPELL Spell นะครับและอีกเหรียญหนึ่งที่ทุกคนลอยคอแห่ลอยคอนะครับ <laughs> รอคอยนะครับก็คือเหรียญUST หรือเป็น Terra USD นะครับ ของก็เป็น stable coin ของ chain ของ Terra หรือว่าที่ เหรียญของ Luna นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้า Terra ก็ส่งผลให้ตอนนี้ครับTerra นี่เอาลงยากมากจริงๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะผมก็ทำกำไรไปแล้วที่ประมาณ99เหรียญนะครับก็ ถามว่า ทำกำไรประมาณ 50% ของพอร์ตเนาะรอมันย่อมาผมก็เก็บเพิ่มไปที่ตอน85เหรียญแล้ว ก็มูลค่าผมก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนเล่นรอบเจ้าLUNA ไปครับตอนนี้ก็ถ้าดูข้อมูลจาก TVL ณตอนนี้นะครับ เขาได้บอกไว้ว่าเนี่ยถ้าดูจากข้อมูล TVL เนี่ยทาง Terra หรือเหรียญ Luna เนี่ยมี TVL สูงสุดทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 20.79 พันล้านแล้วนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งที่มีการtotal lock value เพิ่มขึ้นน่ะก็จะทำส่งผลให้ราคาเหรียญปัจจุบัน โตขึ้นในอนาคตภายในอีก 2-3 วันข้างหน้านะครับก็มารอติดตามนะครับทีนี้เราก็ไปดูกราฟ Luna กันสักนิดนึงนะครับ เป็นไงล่ะครับ นี่ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยแตะประมาณเนี้ยผมขายไปรอบนึงแล้วผมก็ลงมาเก็บตรงนี้ ราคาเป้าต่อไปที่ผมมองอย่างที่ผมมองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ109เหรียญนะครับ แล้วก็115เหรียญนะครับแล้วก็120เหรียญตามลำดับเนาะราคาเป้าต่อไปนะ ก็อาจจะไปเท่ากับ AVAX แล้วนะครับสำหรับเจ้าเหรียญ Luna ก็ขอแสดงความดีใจนะครับสำหรับคนที่ถือเหรียญ Luna นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับก็ราคาเป้าเนาะทุกคนเนาะเป้าต่อไปที่คนขายก็น่าจะประมาณ105 109อะไรเงี้ยครับแล้วก็120เลยนะครับก็มารอดูกันในอนาคตนะครับว่าเจ้า Luna จะสามารถเติบโตได้ไกลเท่าไหนครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้าข่าวของเจ้าเหรียญ Luna และเหรียญ Terra นั่นเองนะครับผม ข่าวสุดท้ายครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับคือเป็นข่าวของทาง Beta นะครับได้เป็น partner ร่วมกับ AVAX หรือ Avalanche เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัวนะครับในวันที่ 5 มกราคมนะครับ 2022 ในปีหน้าทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะว่าสองตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะครับโดยอาจจะมีต่างๆก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยมีเว็บ ETH มีเว็บ BTC ซึ่งจะมี AVAX มา มาร่วมด้วยนะครับ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 5 นั่นเองนะครับ โดยเนื้อหาสำคัญนะครับคือ 2 ข้อนี้นะครับ โดยเขาจะใช้ Beta Token นะครับ เป็นสะพานเชื่อมนะครับในการเคลม reward ที่ on บน AVAX หรือ Avalanche นะครับ อย่างที่2ครับคือเขาจะทำให้การรับรางวัลของ Beta เนี่ยครับจากผู้ใช้ AVAX หรือ Avalanche นะครับ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ในการเคลมบน Ethereum ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างโอเคสำหรับเจ้าเหรียญทั้ง Beta แล้วก็ AVAX หรือ Avalanche นั่นเองนะครับผม ทีนี้เราไปดูราคาเหรียญ AVAX หรือ Avalanche สักนิดนึงนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกมันการย่อแล้วมันค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้เทรนมันเป็นขาขึ้นชัดเจนเนาะ ก็ย่อถ้าไม่หลุดเส้นเนี้ย เป้าต่อไปที่ผมมองนะครับ แต่ผมขอ Fibo นิดนึงนะครับ เพิ่มมาหน่อย ผมก็ใช้ Fibo นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะนี่ครับ เห็นไหมมัน 2.0 มาแล้ว เป้าต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป้าต่อไปก็คือที่ประมาณ 141 นะครับสำหรับเจ้าเหรียญ AVAX ที่ผมมอง 141 แล้วก็ 150 ตามลำดับเนาะ มองเป้าระยะสั้นกันเนาะ ถ้ามันย่อไม่หลุดก็อาจจะขึ้นไปถึงขนาดได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับเจ้าเหรียญ SAND นะครับ ล่าสุดนะครับ PwC ครับฮ่องกงประกาศซื้อที่ดินนะครับใน Sandbox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวนี้ก็ส่งผลให้ราคา Sandbox เมื่อวานที่ผ่านมาค่อนข้างเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับ ข่าวก็มีประมาณนี้ครับ ลองมาอ่านเพิ่มเติมได้เนาะก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับเจ้าเหรียญ SAND แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปวิเคราะห์เหรียญ SAND สักนิดนึงเนาะเหรียญ SAND นะครับ โอเคครับ โอ้โหเป็นตามกราฟ Fibo ที่ผมตีไว้อีกแล้วนะครับ Fibo ไม่เคยโกหกใครครับ ก็เห็นได้ว่าฟิโบนัชชีได้แตะเส้น 1.618 แล้วก็ย่อลงมาแตะเส้นที่ 1.272 ไม่ผ่าน อาจจะมีการ rebound แล้วอาจจะขึ้นไปต่อ ส่วนเป้าหมายต่อไปนะครับที่ผมมองนะครับ อยู่ที่ประมาณนี่เป็นราคาไทยนะ ราคาไทยนะอยู่ที่ประมาณ 230 นะครับ แล้วก็ 240 243 นะครับ 250 แล้วก็ 258 ตามลำดับนะครับสำหรับราคาต่างประเทศครับ ผมลบก่อนหน้านี้ก่อนเนาะตีสดๆเลยนะครับ โอเคครับ ราคาต่างประเทศเหมือนกันครับ แต่เส้น 1.618 ไม่ผ่านย่อ มีแนวรับที่ 1.272 ถ้าย่อแล้วมันรับอยู่เป้าต่อไปนะครับ ผมมองที่ประมาณ 6.89 นะครับ 7.2 แล้วก็ 7.65 ตามลำดับนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารในการติดตามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่างๆ แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับช่องวิศวะสายเทรดให้ได้ทำข่าวสารให้กับอัปเดตให้กับทุกคนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ